แถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระประชวรฉบับที่สี่ ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อทรงรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้างเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์และการถวายกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูกำลังพระวรกายเป็นไปด้วยดีตามลำดับคณะแพทย์ได้รายงานเพิ่มเติมว่าบัดนี้พระอาการทั่วไปดีขึ้นและจะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณวังสระปทุมในวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้คณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจต่อไปอีกระยะหนึ่ง อันหนึ่งสำนักพระราชวังจะจัดให้ลงนามถวายพระพรถึงวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่